สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Eyes the horror game นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมดมาตรฐานระดับความยากปานกลางกับผีกระสือในด่านโรงเรียน แต่ผมจะเพิ่มเป็นโหมดสุดขั้ว โหมดสุดขั้วคืออะไร โหมดนี้คือปุ่มทุกอย่างของเราจะหายไปหมด เราจะเล่นแบบไม่มีปุ่ม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะกดเล่นเลย นึกไม่ออกนะเนี่ยเล่นกับกระสือ <laughs> อย่างน้อยก็น่าจะกระสือน่าจะช้าสุดแล้วล่ะ ปุ่มหายไปหมดแต่ผมก็จำได้แล้วนะครับว่าปุ่มตรงไหนอยู่ตรงไหน ผมจำได้แล้วล่ะ คือมันก็ต้องใช้เวลาจำอยู่เหมือนกัน
A is for apple. A, apple.
เอาล็อกเกอร์ไม่ได้เปิดได้ไง เราต้องเปิดครับ อ่ะถุงแรกผมก็ไม่รู้ด้วยสิว่าเก็บครบหรือเปล่า โอ้ อุปสรรคมากเลย แถมเวลาผีเข้าใกล้มันก็จะไม่เตือนด้วยนะครับ ว่าขึ้นวิ่ง มันจะไม่เตือนด้วย ตายเลยครับ เราก็จะไม่มีทางรู้ได้ว่าเราเก็บครบหรือไม่ครบ อ่ะ ผมก็กลัวกระสือด้วยสิ โอ้โอ้เหมือนเห็นอะไรผ่านนะ โอ้ เห็นครับ ชัดเจนเลย คือแบบเมื่อกี้เห็นเส้นผมลอยแบบชัดมากเลย โอเค ลงชั้นใต้ดินผมก็จะรีบเคลียร์อะไรในชั้นบนเลย โอ้ ดีนะที่ผมพอจำปุ่มได้บ้าง ดูตรงซอกนี้ก่อน อย่างน้อยก็ไม่ต้องระแวงเหมือนชาลีนะครับ กระสือเนี่ย กับชาลีนี่คือแบบ โอ้ นึกไม่ออกเลยผมแบบ ระแวงตัวยังไงดีคือระแวงมากถ้าเล่นกับชาลี ผมไปเข้าห้องน้ำก่อน เพราะเป็นห้องที่ปลอดภัยที่สุดละ ผีก็อยู่ที่ชั้นใต้ดินผมก็รีบลงไปเลยดีกว่า โอ้ รอดูก่อนว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่า ผีก็ลงไปชั้นใต้ดินบ่อยซะจริง แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะเราก็ยังมีทางนี้ที่เรายังไม่ได้มาเปิดดูอยู่ โอ้ no โอ้ไม่ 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 โอ้ น่ากลัวครับแบบนี้ ไปสักทีคุณกระสืออย่ากลับมาอีกนะ ว่างเปล่า ว่างเปล่ามากเลยครับ ผมต้องรอผีขึ้นมาแล้วสิ ผมปิดประตูไว้ก่อนคือกลัวครับ เอาใหม่ ความรู้สึกตอนนี้ก็คือกลัวครับ โอ้ ไม่กลัวแล้ว คือเราเก็บที่ชั้นไอปุ๊บเราก็ผ่าน โอ้ย ชั้นไอได้ไง ผมต้องบอกว่าเราเก็บที่ชั้นใต้ดินปุ๊บเราก็ผ่านได้เลย เอากระสือมันจะมาทางเราไหมเนี่ย ว้าย ชัดเจนครับผม ปิด โอเค เหมือนกระสือจะขึ้นไปแล้วนะครับ ผมไม่ชอบซะจริงเลย ตอนนี้อายผมก็หมดละ อ้าว ขอบคุณที่ยังมีอายเหลืออยู่ โอ้ ผมพลาดไปได้ไงเนี่ย ผมรอล่อตรงนี้เลยก็ได้ ไม่ดูอาย เราจะไม่ดูอาย กลับไปซ่อนห้องเดิมเพื่อความปลอดภัย ซ่อนอย่างเดียวเพราะกลัว คือถ้าผีไม่เฝ้าชั้นใต้ดินคือเราลงไปปุ๊บเราชนะได้เลยครับ เพราะว่าเราเก็บถุงครบเราก็สามารถวิ่งเล่นๆได้ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นอะไรกับชั้นใต้ดิน โอเคครับ อย่างน้อยกระสือก็แบบ กว่าเราจะลงมาได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่นะครับ หืม อ๋อเราเก็บครบแล้วเหรอเนี่ย ผ่านสิครับ รออะไร โอ้ มองไม่เห็นมันก็ยากอยู่นะครับเนี่ย ใช้เวลาไป7 นาทีกับกระสือ โอ้ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมเก็บครบแล้ว แต่ก็มีมันก็ดูได้ครับ คือถ้าครบเราก็จะเก็บไม่ได้ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหน หรือมีเกมที่น่าสนใจมาแนะนำก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย้